แน่นอนต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube เกี่ยวกับรถสกูตเตอร์ สองพันยี่สิบห้า Honda Activa หก จี พร้อมแนะนำช่อง Bike Club เป็นภาษาไทยความยาวประมาณ แปดร้อย คำ โดยไม่มีหัวข้อหรือข้อความตัวหนา สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Club แหล่งรวมความรู้รีวิวและการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับจักรยานยนต์รุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าคุณจะเป็นสายทัวริงสายซิ่งหรือสายใช้งานประจำวันช่องของเรามีเนื้อหาที่ครอบคลุมและน่าสนใจสำหรับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bike Club ของเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับรถสกูตเตอร์รุ่นใหม่จาก Honda ที่เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆกับ สองพันยี่สิบห้า Honda Activa หก จี รถสกูตเตอร์ขนาดเล็กที่มาพร้อมกับดีไซน์ทันสมัย เทคโนโลยีล้ำหน้าและการประหยัดน้ำมันที่เหนือชั้น ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในเมืองใหญ่ที่ต้องการความคล่องตัวและประหยัดค่าใช้จ่าย Honda Activa หก จี รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงหลายด้านทั้งในเรื่องของดีไซน์ความสะดวกสบายและประสิทธิภาพเครื่องยนต์โดยรูปลักษณ์ภายนอกยังคงความเรียบง่ายแต่ดูพรีเมียม มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่สว่างขึ้นกว่าเดิมไฟเลี้ยวและไฟท้ายก็ถูกออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยยิ่งขึ้น เบาะนั่งของรุ่นใหม่นี้มีความนุ่มและกว้างขึ้นทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารนั่งสบายมากกว่าเดิม อีกทั้งยังมีพื้นที่เก็บของใต้เบาะที่สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้ และยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างสะดวก ในส่วนของเครื่องยนต์ Activa หก จี ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยเก้าจุดห้าหนึ่ง ซีซี แบบ อี เอส พี Enhanced Smart Power ที่มีเทคโนโลยีประหยัดพลังงานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พร้อมระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ช่วยในการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ ทำให้สามารถประหยัดน้ำมันได้ดีขึ้น และลดการปล่อยไอเสียตามมาตรฐาน บี เอส หก Honda ยังได้พัฒนาให้รุ่นนี้มีระบบสตาร์ทเงียบ Silent Start ที่ช่วยให้การสตาร์ทรถไม่ส่งเสียงรบกวน อีกทั้งยังมีระบบ Idling Stop ซึ่งจะดับเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อจอดรอสัญญาณไฟ เพื่อช่วยลดการสิ้นเปลืองน้ำมัน และสามารถกลับมาเคลื่อนที่ได้ทันทีเมื่อบิดคันเร่ง อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่โดดเด่นคือระบบ Smart Key ซึ่งสามารถสตาร์ทรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจแบบเดิม เพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลที่สามารถดูข้อมูลต่างๆ ได้อย่างชัดเจน เช่น ระดับน้ำมันระยะทางและสถานะการทำงานของรถ ระบบการสะเทือนของรุ่นนี้ได้รับการปรับปรุงเพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลยิ่งขึ้น โดยใช้โช้คอัพหน้าแบบ telescopic และโช้คหลังแบบสปริงเดี่ยวที่สามารถรองรับการใช้งานในสภาพถนนที่หลากหลายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ล้อของ Activa หก จี ใช้ล้อขนาด สิบสอง นิ้วด้านหน้าและ สิบ นิ้วด้านหลังพร้อมยางแบบไม่มียางในช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในการขับขี่ ระบบเบรกหน้าเป็นแบบดิสเบรกและเบรกหลังแบบดรัมเบรกพร้อมระบบ ซี บี เอส Combi Brake System ที่ช่วยกระจายแรงเบรกอย่างสมดุลระหว่างล้อหน้าและหลัง สำหรับราคาของ สองพันยี่สิบห้า Honda Activa หก จี ในประเทศไทยคาดว่าเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน ถึง ห้าหมื่นสองพัน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่เลือก ราคานี้ถือว่าเหมาะสมและคุ้มค่ามากสำหรับผู้ที่ต้องการรถใช้งานในชีวิตประจำวัน ที่มีทั้งความทนทานความประหยัดและเทคโนโลยีที่ทันสมัย สรุปแล้ว สองพันยี่สิบห้า Honda Activa หก จี เป็นรถสกูตเตอร์ที่ครบเครื่องทั้งในด้านดีไซน์ ประสิทธิภาพและฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานยุคใหม่ได้อย่างลงตัว หากใครกำลังมองหารถสกูตเตอร์ขนาดเล็กที่ใช้งานง่าย ประหยัดและราคาจับต้องได้รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับ หากเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bike Club ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นยาวกว่านี้ หรือแปลเป็นภาษาอื่นด้วยยินดีช่วยเพิ่มเติมครับ คุณอยากให้ต่อยอดส่วนไหนไหม